ตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่อต่ายครับ อายุ 47 ปีครับ
วันนี้ผ่าตัดไปกี่วันแล้วคะ
9 วันครับ
9 วันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ9
ครับ
วันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับแผลที่ได้เห็นแผลบ้างหรือยังคะ
เห็นครับ สวย คุ้มค่าครับ คุ้มค่ามากเลย
รู้สึกว่า
คุ้มค่าค่าจ่ายไป
กับ ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปกับแผลที่ได้รับหรือผลลัพธ์ที่ได้การดูแลของแพทย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ จ่ายแพงหน่อยแต่โอเคนะครับ แผลสวยปลอดภัย คุณภาพ 100%ครับ confirm
คิดว่าการผ่าตัดตัดหน้าอกแต่ละที่เนี่ยต่างกันเหมือนกันยังไงบ้างคะ
ต่างกันครับ การดูแลการบริการมันต่างกันมากเลย การแนะนำอันนี้แอดมินสุดยอดครับ ทักบอกตลอด
ทีนี้ก็คือว่าคุณหมอเนี่ยดูแลเองทุกเคสทุกครั้งที่มา
ครับ
follow up เนี่ยมาติดตามอาการก็คือเจอคุณหมอตลอดใช่ไหมคะ
ครับ ครับเจอคุณหมอตลอดครับ
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประทับใจในตัวคุณหมอตู่คะ
คุณหมอเก่ง น่ารักครับ ดูแลดีมากเลย ครับ
แล้วมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่ อยากจะผ่าตัดตัดหน้าอกไหมคะ
ถ้า ร่างกายพร้อมใจพร้อม มาได้เลยครับ แพงหน่อยแต่คุ้มค่าครับ
เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องแผลของเราในอนาคตเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ